สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขนะคะ เพิ่มพลังบวกๆของเรานะคะ ในทุกๆวันนะคะ เพื่อเป็น วิตามินพลังในการขับเคลื่อนการใช้ชีวิตนะคะ ในแต่ละวันของเรานั่นเองนะคะ เพราะทุกๆวินาทีเป็นเป็นการเริ่มต้นนะคะ เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วสิ มันคือมันไม่ต้องเริ่มต้นอะไรแล้วนะคะ ทุกคนนะ ก็ฟังไว้เป็นอะไรดีๆ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เราก็จะมาส่อง energy เขากันนะคะว่า เอ่อ เขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะคะ เรามาดูซิ เขาคิดอะไรกับคุณอยู่ตอนนี้นะคะ สาม น้องหูกระต่าย สามสีให้เลือก เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูสีที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรา วันนี้เรามาดูซิว่า ส่อง energy ของเขากันนะคะ ว่าเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่หนึ่งนะคะ สีเหลืองพาสเทลนะ เขาคิดอะไรกับคุณอยู่คะ คนกองที่หนึ่ง สิบเหรียญ โอ้โห ความมั่งคั่งค่ะ ความร่ำรวยหรือความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ ไม่ใช่แบบเด็กๆนะคะ คือจริงจังอะถึงขั้นแต่งงานกันนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็อยากเข้ามา support ดูแลคุณด้วย เขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะฐานะดีนะคะ เป็นระดับผู้นำระดับผู้บริหารระดับ ซี อี โอ ได้นะคะ สามารถ support ดูแลคุณได้ทุกอย่างเลย ไม่ต้องลำบากหรือว่าร้องขอสิ่งใด หรือเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่สมถะและชิลๆแต่ว่ามีทุกอย่างพร้อมนะคะ มีทรัพย์สมบัติมากมายนั่นเอง มองความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแบบผู้ใหญ่ จริงจังจริงๆ ไม่ใช่มองความสัมพันธ์แบบเด็กๆ แล้วก็อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงด้วยนะคะ ดีจังเลย มองอนาคตไปกับคุณนะคะ ถึงขั้นแบบอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าเลยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ แปดดาบ ทำไมต้องเป็นแปดดาบ แปดไม้เท้า เขายังคงยึดมั่นนะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะ แปดไม้เท้า แล้วก็เหมือนกับแปดดาบเนี่ยยังยึด ยึดมั่นต้องการนะคะ แน่นอน คือแบบก็โดนมัดก็คือยึดติด ยึดติดกับความคิดที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ เคลียร์เรื่องราวปัญหาระหว่างคุณกับเขานะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุย เขาอยากพูดคุยกับคุณ หรืออีกในหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าตอนเนี้ยยังมาไม่ได้ ยังทำอะไรไม่ได้นะ ก็ติดอยู่กับอุปสรรคหรือว่าอะไรต่างๆมากมายนะคะ ที่เป็นแปดดาบนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ถึงโอกาสถึงเวลานะคะ เขาก็ยังคงนั่งตั้งใจแน่วแน่ว่าติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณแน่นอนเลย เพราะว่าความรู้สึกอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แปดไม้เท้าคือรวดเร็วกระทันหันด้วย ไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับแมสเสจจากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวเวลาที่คุณยุ่งมากๆนะคะ และความสัมพันธ์นะเขาต้องการให้มันเป็นแบบผู้ใหญ่นะคะ ค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆนะคะ แล้วก็ความรู้สึกของเขาอ่ะก็ยังคงแบบ มั่นคงแล้วก็อยู่ทุกวันนะคะ เหมือนกับว่ามองอนาคตไปไกลเลยทีเดียวนะ Strength แน่นอน ตกหลุมรักคุณหมดหัวใจแล้วค่ะ อยากบอกว่าอยากมีคุณไว้ในชีวิตมากๆเลยนะคะ ดูสิ ตกหลุมรักคุณขนาดนี้ Strength เห็นไหมคะว่าเขาตกหลุมรักคุณจนหมดหัวใจเลยนะคะ ถ้า เป็นตัวตนคุณกับเขาเนี่ยนะคะ เขาอะยินยอมคุณด้วยหัวใจ ไม่ว่าเขาจะมีความอีโก้ มีความพราวแค่ไหนก็ตามนะคะ หลงรักสาวน้อยคนนี้จนหมดหัวใจเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหน ไม่ว่าคุณจะทำอะไร หรือว่าคุณนิ่งๆ ก็ยิ่งใจละลายมากๆ เมื่อได้อยู่ใกล้ๆกับคุณ สามไม้เท้าคนแดนไกลของคุณคนนี้ เฝ้ารอคอยการเดินทางมาพบเจอกับคุณมากๆเลย และหนุ่มน้อยหรือหนุ่มใหญ่ผู้นี้ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดง่ายๆค่ะ แล้วก็ ไม่ถอยง่ายๆอ่ะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้น แม้ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ ฉันไม่ยอม ฉันจะต้องเข้ามาหาหัวใจ หาคนที่เขารัก หาคนที่เขาตกหลุมรักมากๆเลย และ ความอีโก้ความพราวนะคะ ที่มันยังคงมีอยู่นั้น มันจะละลายหายไปเมื่อได้เจอหน้าคุณนะคะ เขาจะรู้สึกว่า คืออยู่ไกลอ่ะ อยู่ไกลแล้วก็ไม่ได้คุยกันมันก็นิ่งมากถูกไหม มันต้องข่มอารมณ์ แต่เมื่ออยู่ใกล้เมื่อไหร่แล้วก็ เขาก็จะไม่กล้าที่จะทำอะไรให้คุณได้รู้สึกเสียใจหรือว่าอะไรเลยนะคะ จะรู้สึกว่ายิ้มและมีความสุขอยู่ตลอดเวลา นั่นคือสิ่งที่เขารอคอยที่จะได้มาพบเจอกับคุณ บางคนมีความอีโก้ในตัวตนของตัวเอง มีความเป็นผู้นำนะคะ เก็บอาการและเก็บอารมณ์ได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นสังเกตแล้วก็ดูดีๆ บางทีมันมีปฏิกิริยาหรือว่าอาการหรือว่าคำพูด การกระทำบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณได้รู้ว่าเขาคนนี้แหละตกหลุมรักคุณหมดหัวใจนะคะ คนกองที่หนึ่ง <laughs> เพราะฉะนั้น นะคะ พูดไปแล้วก็เขินแทนนะคะทุกคน สเตรน่ะนะคะ คือยินยอมคุณหมดหัวใจเลย ถ้าเขาได้เปิดเผยความจริงในใจ และคุณก้าวสู่ความสัมพันธ์แบบคู่รักแล้ว แล้วก็นะคะ คนสองคนนี้จะหวานแล้วก็โรแมนติกกันมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นสามไม้เท้าคนแดนไกลของคุณนะคะ มองความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นแบบ บนพื้นฐานความเป็นจริง แล้วก็แบบผู้ใหญ่ไม่ใช่แบบเด็กๆ แบบผู้ใหญ่หมายถึงว่าสามารถพัฒนาต่อในเรื่องของความสัมพันธ์แบบการแต่งงานการอยู่ด้วยกันแบบจนถึงวันนั้นวันสุดท้ายของชีวิต เพราะฉะนั้น เขา คิดอะไรกับคุณอยู่ เขายังคงยึดมั่น ยึดติดที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ คุณอาจจะได้รับเมสเสจจากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็รอคอยที่จะเดินทางมาพบเจอกับคุณด้วย และอยากให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาเป็นแบบผู้ใหญ่ สามารถเดินหน้าต่อกันได้และอยู่กันจนกระทั่งวันสุดท้ายวันนั้นของชีวิตนะคะ คนกองที่หนึ่ง ไพ่สวยงามมากๆจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นตกหลุมรักคุณหมดหัวใจแล้ว จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างและไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เพื่อที่จะเข้ามาชนะหัวใจของคุณ และอยากมีคุณไว้ในชีวิตนั่นเองนะคะ แล้วก็อยาก support ดูแลคุณทั้งหัวใจด้วยค่ะ คนกองที่หนึ่งนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ topic ของเราเขาคิดอะไรกับคุณอยู่ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ฟังไว้เป็นพลังงาน แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ น้องหูกระต่ายสีเขียวนะคะ กับ topic ของเราวันนี้ค่ะ เขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึง คนกองที่สอง เขาคิดอะไรกับคุณอยู่คะ คนกองที่สอง ขอไพ่ห้าใบ เขาคิดอะไรกับคุณอยู่ สิบถ้วย อยากสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ อยากมีคุณไว้ในชีวิต อยากให้คุณมาอยู่ข้างๆ อยากให้คุณมาเคียงข้างเคียงคู่อยู่ตลอดเวลา หันไปทางไหนก็มีแต่คุณ ตื่นมาก็มีแต่คุณ อยู่ในบ้าน อยู่ด้วยกัน บ้านอันอบอุ่นนะคะ แล้วก็มีลูกกับคุณด้วย เห็นไหม ความอุดมสมบูรณ์ ความอบอุ่น ความรัก ความโรแมนติกที่มีแต่เราสองคน แล้วก็มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ในอนาคตก็อยากมีลูกสองคนอย่างที่คุณต้องการ <laughs> นะคะ คือการได้แต่งงาน การสร้างครอบครัวนั่นเอง อยากที่จะเป็นอะไรที่ มันอยู่ด้วยแล้วมันรู้สึกว่าอบอุ่นน่ะนะคะ ไม่ต้องมีอะไรที่มาเป็นอุปสรรคหรือว่าขวากหนามใดๆ แล้วก็อยากอยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าเลยทีเดียวนะคะ อยากเป็นผู้ support ผู้ดูแลคุณ อยากแสดงความรักความโรแมนติกกับคุณนั่นเองนะคะ อยากพาคุณไปอยู่ในที่ที่มีความสุขธรรมชาติ แล้วก็โรแมนติกนะคะ ดูสิ มีแต่ดอกไม้ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวัง ที่ไม่มีสิ่งกีดขวาง ที่ไม่ต้องมีอุปสรรคใดๆเลยนะคะ สิบถ้วย การแต่งงานสร้างครอบครัวนั่นเองค่ะนะคะ เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณมากๆเลยนะ ดูสิ ในใจนะคะ ความคิดเขาอยู่แบบนี้นะ King of Wands ตัวตนของเขาเป็นธาตุไฟ มีความเป็นผู้นำ มีเสน่ห์ นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ ทำอะไร มีการวางแผนจริงจัง แล้วก็หนักแน่นนะคะ แล้วก็ มองกันไกลคาดอะไรไว้เป็นไปตามนั้น ฉลาดหลักแหลม มีเหตุผลแล้วก็ชัดเจน มีบุคลิกภาพดี มีเสน่ห์ หล่อ เท่ เซ็กซี่ในแบบฉบับของผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะ แล้วก็ทำงานเก่ง บ้างานมากๆ มีความอีโก้ มีความ proud นะคะ ราชาไม้เท้า อยากแต่งงาน อยากสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ อยากเป็นหัวหน้าครอบครัว อยากเป็นสุภาพบุรุษที่สามารถดูแลและก็ take care คุณได้นะคะ เก้าเหรียญ ตัวตนของคุณเป็นเก้าเหรียญค่ะ คุณมีพร้อมทุกอย่าง มีความมั่งคั่งร่ำรวยในตัวตนของตัวเอง สามารถ support ดูแลตัวเองได้ เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลย และเป็นคนที่ นิ่งแล้วก็ดุด้วยเหมือนกันในบางครั้งนะคะ รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบสามารถดูแลตัวเองได้เดินทางไปไหนก็ได้ ทำอะไรคนเดียวที่ไหนก็ได้นะคะ อยู่เป็นโสดก็ได้อย่างสบาย ตัดจบได้ได้ทันทีได้เหมือนกัน ถ้าคนคนนั้นทำให้คุณรู้สึกว่าเสียใจหรือว่าร้องไห้ เพราะฉะนั้นเขาว่าอยากที่จะแต่งงานกับคุณและมีครอบครัวกับคุณนะ อยากสร้างครอบครัวกับคุณ เพราะว่าคุณมีพร้อมทุกอย่างที่เขาต้องการนะคะ มีพร้อมทุกอย่างเลย น่ารัก เซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนดีมากๆนะคะ เป็นมีความเป็นผู้นำแล้วก็หนักแน่นมากๆ คุณขาดเรื่องเดียวคือการแต่งงานการสร้างครอบครัวแล้วก็ความรักนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์หรือว่าสัมผัสที่ดีด้วยก็ได้นะคะ ขออีกสองใบค่ะ เขาคิดอะไร กับคุณอยู่ สองไม้เท้ามองอนาคตกับคุณด้วยค่ะ ไปถึง การแต่งงาน สวยมากๆค่ะทุกคน ไพ่ออกมาเองคือสวยงามมากๆ ห้าใบนะคะ สองไม้เท้าเขากำลังคิดเรื่องการแต่งงานกับคุณในอนาคตนะคะ มากๆเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นสองไม้เท้าผู้ที่เป็นคนคนนี้อาจจะเป็นคนแดนไกลจากคุณก็ได้นะคะ และอยากขอคุณแต่งงานทำยังไงดีเนี่ย สี่ไม้เท้า จะเซอร์ไพรส์คุณแต่งงานยังไงดีนะ จะขอคุกเข่าขอแต่งงานยังไงดีนะ จะทำให้เรื่องราวระหว่างเราเกิดขึ้นและเป็นจริงได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเขาเขารู้ว่าคุณต้องการแต่งงาน เขารู้ว่าคุณต้องการที่จะมีลูกมีครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็มี ใครที่เข้ามา support ดูแลคุณ และอยากเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ราชาไม้เท้าผู้นี้อยากที่จะแต่งงานกับหญิงสาวผู้นี้ แล้วก็สร้างครอบครัวอุดมที่ความสุขสมบูรณ์ด้วยกันนั่นเองสองไม้เท้าว่าเป็นการคิด เขาคิดเรื่องคุณกับเขา plan ในเรื่องของการแต่งงาน คิดในเรื่องของการแต่งงานไว้ เห็นไหมคะ สี่ไม้เท้า จะวางแผนแต่งงาน ขอเธอแต่งงานยังไงดีนะ จะพาเธอแต่งงานแล้วพาเธอไปอยู่ที่ไหน จะพาเธอมาอยู่ตรงนี้ หรือว่าเราจะไปอยู่กับเธอ หรือว่าอะไรจะยังไงประมาณนี้ มองอนาคตคุณกับเขา ไปถึงขั้นแต่งงานการสร้างครอบครัว การมีลูกนะคะ แล้วก็ไพ่สวยงามมากๆทั้งห้าใบเลยจริงๆค่ะทุกคน เพราะฉะนั้น มันมีแต่ความอุดมสมบูรณ์และความสุขอยู่ตรงนี้ สิ่งที่เขาคิดอยู่กับคุณนะคะ ตอนนี้ก็อยากให้มันเป็นจริงในเรื่องของความอนาคตที่มันจะถึงอนาคตอันใกล้นี้ หรืออนาคตที่เขา plan ที่เขาวาดไว้ด้วยความเป็นผู้นำนะคะ ด้วยความมีเสน่ห์ ด้วยความที่เขาเป็นนักบริหารนักธุรกิจหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ เป็นนักคิด เป็นคนคิดมากก็คนจริงจังเหมือนกันนะคะ คิดคาดการอะไรไว้ก็เป็นไปอย่างนั้น เป็นคนที่เก่งแล้วมีความสามารถนะคะ มีความเป็นผู้นำและมีเหตุผลมีผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้น เขาคิดอะไรกับคุณอยู่ อยากแต่งงาน อยากสร้างครอบครัวกับคุณให้ให้อบอุ่นมากๆ อยาก support ดูแลคุณ อยากเป็นผู้นำที่ดีด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้คุณมาอยู่อ้อมกอดของเขาทุกๆวันทุกๆคืนนะคะ ตื่นมาก็เห็นหน้าคุณอยู่ในบ้านที่แสนอบอุ่นด้วยกันนะคะ คนกองที่สองไพ่สวยแล้วก็โรแมนติกมากๆจริงๆนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะกับ topic ของเรา เขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในวันนี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาส่อง energy เขากันดีกว่านะคะว่าเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะคะ คนกองที่สามนะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่สามค่ะ เขาคิดอะไรกับคุณอยู่ คนกองที่สามมาดูซิ จะเป็นอย่างไร The Moon อึดอัดเหลือเกิน อึดอัดเพราะอะไรคะ อึดอัดเพราะคิดถึงหรือเปล่า อึดอัดเพราะว่ามาหาไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยไม่ได้หรือเปล่า หรือคุณกับเขามีเรื่องราวที่ทำให้ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันหรือเปล่านะคะ The Moon อึดอัดเหลือเกิน เหงา หนึ่งดาบ อยากพูดคุย อยากคุย อยากเข้ามาคุย อยากเข้ามาชัดเจน อยากเข้ามาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปในทางที่ดีมากๆเลยนะคะ หนึ่งดาบนะ การติดต่อสื่อสารการพูดคุยนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันที่ยังเคลียร์กันไม่ได้ พูดคุยกันไม่ได้ มันทำให้เขาอึดอัดภายในใจนะคะ หรือคุณตัดจบจากเขามาหรือเปล่า สองถ้วย อืม สองถ้วยเขาอยากชัดเจนกับคุณและอยากพูดคุยกับคุณ อยากบอกคุณว่าเขาอยากเป็นคู่รักกับคุณ คุณคือความรักของเขา คือสองถ้วยเป็นคู่แห่งคู่ เป็นไพ่แห่งความรักคู่รัก เพราะฉะนั้นสองถ้วยคุณกับเขามีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะแตกต่างเรื่องของอายุ ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาก็ตาม สองถ้วยคือความแตกต่าง คุณกับเขามีพลังงานมี passion ที่มันลงตัวมันละมุน มันสามารถที่จะพัฒนาต่อในความสัมพันธ์กันได้ แต่ทำอย่างไรถึงมี The Moon ขึ้นมา มันอาจจะมีเรื่องราวความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันอยู่ตรงนี้เกิดขึ้น ทำให้รู้สึกว่า อยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับเธอเหลือเกิน อยากที่จะเข้ามาชัดเจนความสัมพันธ์ อยากที่จะเริ่มต้นเป็นคู่รักกับคุณนะคะ นะคะ อยากที่จะแบบว่าแสดงความรักความโรแมนติกกับคุณจะแย่อยู่แล้วนะคะ สองถ้วย อยากที่จะเกี่ยวก้อยเดินกับคุณไปดินเนอร์ไปทานข้าวตรงนู้นตรงนี้ด้วยกันนะคะ อะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็มี passion กับคุณมากๆค่ะ อยากที่จะแสดงความรักความโรแมนติก อยากมีคุณเคียงข้าง สิบถ้วย โอ้โห อยากสร้างครอบครัวด้วยนะคะ แหม ไพ่สวยจังเลยนะคะทุกคน มีความอึดอัดข้างในใจนะคะ ว่าอยากที่จะเป็นคู่รักกับคุณจะแย่อยู่แล้ว อัศวินไม้เท้า Prince of Wands เขาจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอน เพราะว่าอัศวินไม้เท้าผู้นี้ passion ของธาตุไฟ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคสิ่งใดพร้อมลุยเต็มที่ค่ะ เพราะจะพิชิตหัวใจคุณมาให้ได้ เห็นไหมว่าเขาอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิต อยากเป็นคู่รัก เริ่มต้นความสัมพันธ์คู่รักเดินหน้าไปด้วยกัน แล้วก็แต่งงานกันสร้างครอบครัวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าคุณกับเขาสามารถที่จะไปต่อในเรื่องราวของความสัมพันธ์ได้ ฉันตกหลุมรักเธอมากๆเลย เธอเป็นคนที่มี passion ต่อใจเหลือเกิน เวลาที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกมีความสุข มันมีพลังบางสิ่งบางอย่างภายในจิตใจที่รู้สึกว่าคิดถึงมีความผูกพันนะคะ spark แล้วก็คิดถึงคุณไม่หยุดเลยนะคะ เหมือนกับว่ามันก็ยังอยู่ในความคิดอะไรของเขาอยู่มากมาย ถ้าคุณไม่บล็อกเขา เขาต้องส่องคุณแน่นอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งอาจจะต้องตัดจบมา หรือว่ามีปัญหาอะไรกันที่ต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเงียบไปอะไรแบบนี้ก็ได้ มันอึดอัดเพราะมันคิดถึงนะคะ คิดถึงมากๆเลย ความคิดถึงความเศร้า ความเหงา ความเดียวดายที่มันอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าตอนนี้จะโพลเพลหรือว่าตอนเย็นค่ำคืนแค่ไหนก็รู้สึกว่าฉันคิดถึงเธอ ฉันอยากที่จะเข้ามาเข้ามาพูดคุยเคลียร์ปัญหาหัวใจความรู้สึกเหลือเกินว่าตกหลุมรักเธอมากแค่ไหน อยากที่จะมีเธอเป็นคู่นะคะ สวีทหวานแล้วก็โรแมนติกระหว่างคุณกับเขาเป็นคู่รัก อยากเริ่มต้นเป็นคู่รักแล้วอะนะคะ แล้วก็อยากแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยนะคะ มีคุณมีลูกด้วยกัน พาคุณไปอยู่ในที่ที่มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ มีดอกไม้ มีธรรมชาติ เยอะแยะมากมายไปหมดนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวัง ความโรแมนติกในเรื่องของความรัก โดยที่ไม่ต้องมีอุปสรรคอะไรมาเป็นขวากหนาม หรือไม่ต้องมีการทะเลาะกัน ไม่ต้องมีการเถียงกันได้ไหม เรามาแสดงความรักความโรแมนติกได้หรือเปล่า จะทำยังไงถึงจะมีคุณไว้ในชีวิต จะทำยังไงถึงจะได้แต่งงานกับคุณนะคะ สิบถ้วยแล้วก็มีลูกกับคุณด้วย เพราะฉะนั้นอัศวินไม้เท้าก็ถึงออกมาบอกว่า ฉันจะสู้เต็มที่แล้วก็ลุยเต็มที่แม้ว่ามีอุปสรรคยังไงก็ตาม ต้องอดใจรอแล้วก็นิ่งๆเก็บความรู้สึกไว้เพื่อที่อยากที่จะแต่งงานกับคุณแล้วก็มีครอบครัวกับคุณนั่นเองนะคะ คนกองที่สามนะคะ ดีจังเลยนะคะ คือโรแมนติกทุกกองเลยจริงๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แต่งงานสร้างครอบครัวหมดเลยจริงๆ อะไรนี่นะคะ ทุกคนจะได้พลังงานดีๆนะคะ ใน ใน topic ของเราวันนี้นะคะ เขาคิดอะไรกับคุณอยู่ค่ะ นะคะ ยังไงก็ขอให้ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็นอะไรดีความอึดอัดนั้นมันอยู่ภายในใจ ซึ่งเราจะยังไม่รู้ว่าเขาอะจะพูดหรือว่าอะไรเมื่อไหร่นะคะ ได้แต่เก็บไว้ในใจนะความอึดอัด ความที่ความเป็นสุภาพบุรุษหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่อยากที่จะพูดคุย อยากที่จะเริ่มต้นคู่รัก อยากที่สร้างครอบครัว ความเป็นสุภาพบุรุษ ความเป็นเจนเทิลแมนมันจะต้องแบบพร้อมจริงๆ แล้วก็พร้อมทั้งหลายสิ่งหลายอย่างปัจจัยนะคะ ซึ่งจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคนั้นในเรื่องของการสร้างครอบครัวให้ได้ เพราะนั้นมีอุปสรรคยังไงก็จะลุยนะคะ อัศวินไม้เท้าลุยเต็มที่ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น แม้อะไรจะมาขวาง แม้จะมีอุปสรรคแค่ไหน เพราะอยากได้หัวใจเธอมาครอบครอง และอยากมีเธอไว้ในชีวิตตลอดไปค่ะ คนกองที่สามก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฟังไว้เป็นพลังงาน แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ